อ่าช่วยกันนะได้แล้วเนี่ย อนาคตสูตรที่สาม เล่มที่ยี่สิบสองข้อที่เจ็ดสิบแปดอ่าเจอละเจอละได้แล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลายภายในอนาคตห้าประการนี้ ยังไม่บังเกิดขึ้นในปัจจุบันแต่จะบังเกิดในกาลต่อไปภัยเหล่านั้นเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้ เพราะ ครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยเหล่านั้น ภายในอนาคตห้าประการเป็นไฉนคือเนี่ยจริงๆคำว่าพิมพ์คำว่าภายในอนาคตเนี่ยมันจะมาแล้วเนี่ย ภายในอนาคตห้าประการก็จะมา อ่าไม่เป็นไรนะคราวหน้าก็พิมพ์อันนี้ นะ คือภายในอนาคตนะภิกษุทั้งหลายจักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา นะจักให้อุปสมบทกุลบุตรเหล่าอื่น จักไม่สามารถแนะนำแม้กุลบุตรเหล่านั้น ในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา แม้กุลบุตรเหล่านั้นก็จักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา เมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีล ไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาก็จักให้อุปสมบทกุลบุตรเหล่านั้น จักไม่สามารถแนะนำแม้กุลบุตรเหล่านั้นใน อธิศีล อธิจิตอธิปัญญาแม้กุลบุตรเหล่านั้นก็จักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเพราะเหตุดังนี้แลการลบล้างวินัยย่อมมีเพราะการลบล้างธรรมการลบล้างธรรมย่อมมีเพราะการลบล้างวินัยดูกราภิกษุทั้งหลายภัยในอนาคตข้อที่หนึ่งนี้ซึ่งยังไม่บังเกิดขึ้นแต่จะบังเกิดขึ้นในกาลต่อไป ภัยข้อนี้อันเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยนั้น อีกประการหนึ่งในอนาคตภิกษุทั้งหลายจักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา เมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา จักให้นิสัยแก่กุลบุตรเหล่าอื่นจักไม่สามารถแนะนำแม้กุลบุตรเหล่านั้น ในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาคือศีลสมาธิปัญญาที่มันเป็นอริยะที่มันชำระกิเลสได้นี่จะทำไม่ได้ แม้กุลบุตรเหล่านั้นก็จักไม่อบรมกาย ไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา เมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาก็จักให้นิสัยแก่กุลบุตรเหล่าอื่นจักไม่สามารถแนะนำแม้กุลบุตรเหล่านั้นในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา แม้กุลบุตรเหล่านั้น ก็จะไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา สิ่งเหล่านี้เป็นอริยปัญญานะศีลสมาธิปัญญาที่เป็นอริยะเนี่ยเป็นอริยสัจสี่นี่ที่กำจัดกิเลสได้จริงนี่เขาจะทำไม่ได้ นะเพราะเหตุดังนี้แลการลบล้างวินัยย่อมมีเพราะการลบล้างธรรมการลบล้างธรรมย่อมมีเพราะการลบล้างวินัย ดูกราภิกษุทั้งหลาย ภัยในอนาคตข้อที่สองนี้ซึ่งยังไม่บังเกิดในบัดนี้แต่จักบังเกิดในกาลต่อไป ภัยข้อนี้อันเธอทั้งหลายรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยนั้น นะมันจะมีภัยต่างๆมาเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บจะมีภัยอื่นๆอีก นะ ก็ อีกประการหนึ่งในอนาคตก็นะอันนี้ ภิกษุทั้งหลายจะไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรม จิตไม่อบรมปัญญา เมื่อไม่อบรมกาย ไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา เมื่อแสดงอภิธรรมกถา เวทัลละกถา อย่างลงสู่ธรรมที่ผิดก็จักไม่รู้สึกเพราะเหตุดังนี้แล ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรง เมื่อจะแสดงธรรมะที่จะพาพ้นทุกข์นี่ อย่างลงสู่ธรรมก็ผิด มันไม่มันไม่อย่างลงสู่ธรรมะแท้นะมันไปอย่างลงสู่อธรรม นะที่ผิดก็จะไม่รู้สึกผิดเขาก็จะไม่รู้สึก เขาจะไม่รู้สึก เพราะเหตุดังนี้แหละเขาโอ้โหเขาไม่รู้สึกตัวเลย ผิดก็จะผิดจมไปนั่นจะไม่รู้สึกตัว แต่ผู้ที่มีศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงนี่นะถ้าคิดพูดทำผิดมันจะตุ๊ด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 นะจะรู้สึกตัวเร็วนะจะมีหิริโอตตัปปะ มีญาณข้อที่สี่ของพระโสดาบันนะโอ้โหพอผิดปุ๊บนี่จะสะดุ้งเลยจะสำนึกเลยจะมีหิริโอตตัปปะ มีความละอายความเกรงกลัวต่อบาป จะรีบสะดุ้งโอ้โหนะแล้วก็รีบ สารภาพผิดเลยนะ รีบออกจากอาบัติเลยนะรีบโอ้โหสำนึกผิดแล้วก็ เปิดเผยนะทำให้ตื้นซึ่งอาบัติ สารภาพผิดสำนึกผิดยอมรับผิด นะขอโทษขออโหสิกรรมตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีตั้งจิตทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้องทันทีเลยนะอย่างนี้เป็นต้น นะก็จะสำรวมต่อไปให้ถูกต้อง อย่างเงี้ยแต่เนี่ยจะไม่เขาทำผิดเขาก็จะไม่สะดุ้ง คนเหล่านี้ทำผิดจะไม่สะดุ้ง ผิดยังไงก็ไม่สะดุ้งโอ้สอนผิดยังไงก็ไม่สะดุ้งไม่สะเทือน ไม่สะดุ้ง ก็ยังทำผิดต่ออย่างนั้นเขาไม่มีญาณที่จะสะดุ้ง แต่ผู้ที่มีอริยธรรมแท้ๆนี่พอผิดปุ๊บจะโอ้โหจะรู้เลยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันไม่ถูก ใจจะหมองเลย ใจก็จะมองมอง เอ๊ะร่างกายก็จะไม่ค่อยดีเหตุการณ์ก็จะไม่ค่อยดีเอ๊ะมันเพราะอะไรเพราะอะไร จะต้องรีบแก้ไข โดยเฉพาะจิตนั่นแหละมันจะมองมองเอ๊ะมันไม่ มันไม่ผ่องใส จะมีญาณรู้นะคนที่ปฏิบัติธรรมได้ถูกตรงเนี่ยจะมีญาณรู้ มีญาณวิเศษรู้เลย น่าจะมีญาณวิเศษ มีญาณปัญญารู้มันมันพลังมันไม่เต็มมันไม่ผ่องใสเวลามันผิดนะแต่ถ้ามันถูกมันจะผ่องใสเลย นะ นะ เมื่อแสดงอภิธรรมเนี่ยคนไม่อบรมศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรง เมื่อแสดงอภิธรรมกถาเวทัลละกถา นะ เวทัลละกถาก็คือเวทนานั่นแหละนะ เวทนานั่นแหละเวทัลละเนี่ยจะอธิบายเวทนาร้อยแปดเนี่ยอธิบายไม่ถูกหรอกจะอธิบายเวทนาที่เป็นเคหสิตะเนคขมะนี่แยกไม่เป็นหรอกนะแยกเวทนาไม่เป็น นะ เวทนาที่เป็นเวทีนะเวทีวาทีนะคำพูด คำพูดที่จะสื่อสารเวทนาให้มันถูกตรงนี่จะสื่อไม่ถูกหรอกอะไรเป็นเวทนาของเคหสิตะของกิเลสอะไรเป็นเวทนาของเนคขมะของพุทธะนี่จะไม่รู้เรื่องหรอกสื่อยังไงก็ไม่ถูกแยกไม่ออกมั่วกันหมดมีแต่จะให้สมหวังอย่างเดียวแล้วนะ นะ อย่างลงสู่ธรรมที่ผิดก็จะไม่รู้สึกเนี่ยเขาจะให้คนโอ้ยให้ได้สมหวังให้ได้สมหวังให้ได้สมหวัง บางทีก็ไปรดน้ำมนต์โอ้โหพ่นน้ำมนต์อะไรต่างๆนานาโอ้นะสารพัดเรื่อง นะ ทำสรุปแล้วก็ ส่งเสริมกิเลสอะส่งเสริมการเสพกิเลสเนี่ยนั่นเชิงนี้ เขาจะไม่สะดุ้งสะเทือนอะไรไม่รู้สึกรู้สา นะเพราะเขาไม่มีภูมิที่จะรู้ ไม่มีภูมิที่จะรู้ แต่ตรงกันข้ามกับผู้ที่มีภูมิเนี่ยสะดุ้งเลยแหละถ้าพลาดเอ้ยตายแล้วไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยสะดุ้ง นะ แต่เขาเนี่ยผู้ที่ไม่อบรมศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เมื่อแสดงอภิธรรมกถาเวทัลลกถายังลงสู่ธรรมที่ผิดก็จักไม่รู้สึกเพราะเหตุดังนี้แลการลบล้างวินัยย่อมมีเพราะการลบล้างวินัยการลบล้างธรรมย่อมมีเพราะการลบล้างวินัย ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภายในอนาคตข้อที่สามนี้ซึ่งยังไม่บังเกิดในบัดนี้แต่จักบังเกิดในกาลต่อไป ภัยข้อนี้อันเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยนั้นนะมันจะมีภัยเยอะแยะเลยนะมานี่นะถ้า โอ้โหแสดงธรรมผิดก็ไม่รู้ว่าแสดงธรรมผิดนี่ นะอธิบายผิดมันไม่พ้นทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่ามันไม่พ้นทุกข์ตัวเองทำก็ไม่พ้นทุกข์คนอื่นทำก็ไม่พ้นทุกข์ก็ยังไม่รู้อยู่อีก แม่ นะมันก็จะมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละ โควิดถึงได้ระบาดทั่วโลกเป็นเพราะอันนี้แหละ <coughs> เพราะ ไม่มีความรู้ที่ถูกต้อง ที่จะพ้นจากโควิด หรือพ้นจากภัยต่างๆอีกประการหนึ่ง ในอนาคตภิกษุทั้งหลายจะไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา เมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญา พระสูตรต่างๆที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้เป็นสูตรลึกซึ้งนี่คัมภีราลึกซึ้ง มีอรรถสาระประโยชน์ลึกซึ้งนะ เป็นโลกุตระนะประกอบด้วยสุญญตาธรรมโลกุตระก็เป็นพุทธะพุทธแท้ไม่ใช่โลกียะ นะประกอบด้วยสุญญตธรรม นะสุญญตาธรรมนะธรรมที่ศูนย์จากกิเลสนั่นเองศูนย์จากความยึดมั่นถือมั่น นะ